สวัสดีครับวันนี้ก็ จะพา เที่ยวชมสวนลำไยนะครับวันนี้ ก็ถือว่า ได้บำรุงบ่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ลูกเริ่มโตครับเนี่ย นะครับเนี่ย โตมากครับเนี่ย สวยงามมาก อืม ตอนนั้นก็จะเห็นนะครับนะครับ รอบๆเราเนี่ย สวยงามนะครับเนี่ย นี่ครับลูกจะเห็นชัดเจนแล้วนะ อืม นี่เลย อืม ชัดเจนมากครับตอนนี้สวยงามเนี่ยต้นข้างหลังผมยิ่งสวยครับ เนี่ยต้นนี้ครับ นี่ครับ อืม ลูกก็เริ่มใหญ่นะครับตอนนี้ใหญ่มาก รู้สึกว่า มาดู ไม่ได้เข้ามาดูแค่สี่ห้าวันนะครับ สุดยอดมากครับ เนี่ยครับ ที่สวนนะครับเนี่ย ก็เลยพา มาเที่ยวชม สวนลำไยของผมเองครับ สวนลำไย ปีนี้ไม่ได้จ้างใครแล้วครับ ทำเองทุกอย่างครับ ทำเองทุกอย่างเริ่มแต่ราดสาร ดูแลบำรุงอะไรพวกนี้ครับ ทำเองทำเองปีนี้ สวยครับปีนี้สวยมากครับออกทุกต้นเลยครับปีนี้ ก็ถือว่า ผลผลิตน่าจะดีครับวันปีนี้นะครับ ก็เลยดูทุกต้นนี่ก็ ดูแล้วก็สบายตาครับเพราะว่า ติดทุกต้น สามสามร้อยกว่าต้นนะครับ ลำไยเนี่ย สามร้อยกว่าต้นครับแต่ ปลูกครั้งแรกมีแปดร้อยกว่าต้นครับตัดทิ้งไปครึ่งหนึ่งครับ ก็เลยเหลือตอนนี้น่าจะประมาณสามร้อยกว่าครับ เนี่ยครับ สามร้อยกว่า บรรยากาศ ข้างล่างใต้ต้นไม้นะครับร่มรื่น ร่มรื่นนะครับเนี่ย นะฮะ ร่มรื่นมาก คลิปนี้ก็จะพามาดูอย่างเงี้ยครับ ก็ชมไปเรื่อยครับ นี่ก็จะพา เที่ยวชม สวนลำไยครับเนี่ย ที่สวนครับตอนนี้ลูกกำลังสวยมากนะครับดู ลูกสวยมากเลยครับตอนนี้ ก็จะเห็นชัดเจนครับ ลูกน่าจะ ใหญ่ ใหญ่ประมาณ เกือบนิ้วก้อยครับ แต่งไม่เยอะครับอย่างนี้สวยมากครับ นี่แต่งนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวก็ต้อง จ้างคนนะครับ มาเขาเรียกว่า มาแต่งลูกนะครับเนี่ย โอ้สวยมากสวยงามจริงๆครับ ต้นใหญ่ต้นเล็ก วันนี้ก็ เลยแวะมา มาดูนะครับ เดี๋ยวเตรียมไม้ที่จะมาค้ำนะครับ ตอนนี้ก็ ถ้าเกิดไม่ค้ำไม่ได้ครับต้องเตรียมไม้ไปเลยครับ อืม ฝนน่าจะตกแรงแล้วเนี่ยดู สวยงามมากลูกลูกเยอะครับ ข้างล่างบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ใต้ใต้ต้นลำไยครับเนี่ย อืม นี่ก็เลยพามา มาดูครับ บรรยากาศที่สวยงาม เข้ามาในที่สวนก็จะได้ยินเสียงเสียงนกเสียงกานะครับ เนี่ย บรรยากาศสวยงามนะครับ นี่ก็จะให้เดินดูครับ ตอนนี้ก็สะอาดสะอ้านนะครับข้างล่างนะครับ ทำสะอาดสะอ้านเดินสบายครับ สมัยเด็กๆไอ้ต้นเล็กๆนะครับสมัยต้นเล็กๆนี้โอ้ ต้องดูแลแบบ เหนื่อยอะครับ แต่ตอนนี้ก็ พอโตแล้วก็ข้างล่างก็ หญ้าเยอะอะไรก็ไม่มีนะครับเนี่ย นี่ เนี่ยครับ แล้วก็ดูแลง่ายครับตอนนี้ดู ลูกเขียวครับ ฝน ตกเกือบทุกวันนะครับตอนนี้ ดูครับลูกใหญ่มากนะครับตอนนี้ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เราจะเห็นแบบโอ้โหลูกสวยงาม อากาศตอนห้าโมงเช้านะครับเนี่ย ห้าโมงเช้าเกือบเที่ยงครับ โอ้สวยครับ นะครับ เลยพา มาดูลำไยครับ สวยครับ สวยงามมากครับ เนี่ยครับบรรยากาศตอนนี้ครับ สวยงามนะครับ